ที่เพิ่นก็ถือว่าติดกิจนิมนต์
อันนี้ก็เป็นรูปแบบประเพณีอีสานครับในช่วงก่อนที่จะ
นะซึ่ง ในมื้อนี้ในเสาร์ของมื้อนี้นะก็ถือว่าเป็นบุญของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
ลงทำมาหากิน นี่จะเป็นการก่อเจดีย์ทราย
ถึงแม้ว่าทางพระครูวิสุทธิพัฒนาภิรมย์บ่ได้อยู่นะเฮาก็จะมีครูบาอาจารย์นะมา ให้ความเมตตาถือว่ามาให้กำลังใจนะถือว่ามาให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้อง
ก็หลักก็คือยกธง แต่ละหมู่บ้านก็จะทำ
ถือว่ามาให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะจะมีครูบาอาจารย์
กระทงครับ กระทงมีอะไรบ้าง
มาให้กำลังใจนะมาร่วมพิธีมาประกอบพิธี
อืม
นะเพราะฉะนั้นการทำบุญตักบาตรแต่ละปีนะพี่น้องก็หวังเด้อหวังว่าเออเจ้าอาวาสเฮาบ่
หนูมีหยังแน่นี่ ใส่หยังแน่นี่ใส่หยังแน่นี่ มีหยังนี่
ขาวดำขาวแดงมีข้าวหมาก
อยู่ ก็ได้เจ้าอาวาส
อ๋อมีข้าวหมาก
ปั่น
สุรัตน์หรือว่าอาจารย์เลิศศักดิ์นะเพราะฉะนั้นก็
อ๋อ แม่นบ่
หอมกระเทียมอิหยังผักกะมีใส่
ถือว่าเป็นบุญ นะเป็นบุญของบ้านเฮานะเพราะฉะนั้นแต่ละปีนะแต่ละปีแต่ละครั้งนะเพราะว่าจะเป็นบุญข้าวจี
แม่นติ อ๋อ เอาไปใส่เอาไปใส่ เฮ็ดแล้วเอาไปใส่
เอาไปไว้ในสามแยกพระอาจารย์
นะบ้านเฮาก็จะนิมนต์
สามแยก
ทั้งสามวัดเพราะว่าจะเป็นบุญข้าวจี
อ๋อ บ้านไผบ้านมันบ่ อ๋อส่งเพิ่นอ่า
หรือ บุญเดือนเจ็ดหรือว่างาน
อ่าโอเคครับ อันนี้แม่ผู้ซอยครับ
พิธีต่างๆนะบ้านเฮานิยมเป็นต่างๆนะเพราะว่าจะเป็นพิธีบำเพ็ญกุศล
อันนี้ก็ ทุกหลังคาก็จะต้องเตรียมมาครับ
นะสามคืนก็จะเวียนกันคืนแรกอาจจะเป็นวัดป่ามหาวันคืนสองวัดป่ามหาวัน
นะครับนำมาก็จะเพื่อให้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาบุญ
คืนสาม ตะไคร้หลวงนะเพราะว่า
และก็สวดเจริญพุทธมนต์
พี่น้องบ้านเฮานะคุ้นเคยนะคุ้นเคยกับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญแจก
ทั้งสามวัดนะเพราะว่าถึงจะเป็นคนละตำบลแต่ว่าก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองนองนะเป็นวัดพี่วัดน้องวัดพ่อวัดแม่นะเพราะฉะนั้นการทำบุญ
นะครับเป็นข้าวดำ อ๋อ เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิป <coughs>
ของพ่อแม่พี่น้อง
เขาเฮ็ดหลายอยู่ดอก
ฮะ
บ้านเฮาก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญทั้ง
เอาผู้ใหญ่เป็นไงเนี่ย
ครับ
สามวัดก็ถือว่าให้ความคุ้นเคย
อ่าเขาเฮ็ดจังไดนี่ อันนี้
เฮ็ดตามประเพณีครับ
นะอย่างจางเลิศศักดิ์
ตามประเพณีเห็นบ่
ครับเดือนเจ็ดครับ
นะเพิ่นกับบิณฑบาต
เอาเดือนเจ็ด
ครับ
อ่าเขาเอิ้นบุญหยังนี่
บุญชำหะ
บริการ
บุญชำหะอ๋อ
วัดหนองพวงวัดตะไคร้
ชำระ
อธิบาย
คือเก่า
ล้าง
ให้ฟังหน่อยมันเป็นจังได
แต่ว่าทางเจ้าการสุรัตน์เพิ่นก็ไปอยู่ไกลไปแล้ว
ชำระล้างสิ่งที่บ่ดีนะครับ
อ๋อ
ออกจากหมู่บ้านและสิ่งดีๆเข้ามา
นะเพิ่นก็บ่ได้มาบิณฑบาตเขตบ้านเฮา
โอ
เฮ็ดทุก้ปีครับ
แต่เวลาเพิ่
เฮ็ดทุก
มันก็สิ
นมีงาน
ปีเห็นบ่
เฮ็ดให้หมู่บ้านมีความ
มีหยัง นะเพิ่นก็
อ่า
ประกาศถึงนะเพิ่นก็บอก
จั่งใดล่ะดีนะครับ
อ๋อสาธุ
คุ้มครอง
คนใน
สาธุ
รักษานะครับ
ชุมชนของเฮานะก็ถือว่าเป็นบุญนะถือว่าเป็นบุญของเฮา
อ๋อก็เลยเอาพระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลในหมู่บ้านเนาะ
ครับเพราะฉะนั้นก็ในต่อของมันนี้
อ่านี่ก็เอาไปแจกตาม
เชิญชวน
อ่าสามแยก
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
ให้เพิ่นได้กินได้อยากไป สัมภเวสี
นะที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตร
อ๋อนี่มีเส้นผมนำตัวนี่
ประเพณีบุญเดือนเจ็ดถือว่าบุญสำคัญ
<coughs> เพิ่นตัดเส้นผมใส่พร้อมหมดตัวนี่ อ๋อผักนาวก็มีเลยนี่มีครบหมดตัวทุกอย่าง
ครับสำหรับพี่น้อง
หมากผู้หอมกระเทียม
นะที่ร่วมทำบุญตักบาตรนะก็มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัย
ดอกไม้ แต่เฮ็ดหุ่นพร้อมผู้นี้นี่นะ
ให้กับพระภิกษุสงฆ์
อ่านี่ ผู้ใหญ่จินดีสวัสดิ์ครับเป็นผู้ใหญ่หมู่สามบ้านหนองตะไคร้อันนี้ก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วครับ
ทางสองข่าวนะ คณะกรรมการกับเบอร์เนอร์มันพ่อบอ
นะทำบุญเรียบร้อยแล้ว
ซอง
ก็เลยพาให้ญาติโยมได้ดู
ไปเบิ่งนำนะซองพ่อบอนะถ้าบ่พ่อก็
บรรยากาศ
ไปจัดหามาใหม่มาเพิ่มเติมนะเบิ่งซองนำนะว่าพ่อสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
โยมพันมาแต่เช้าบ่
ครับสำหรับการทำบุญตักบาตรในวันนี้นะทางผู้นำชุมชนนะกระผมเองก็ได้เรียนเชิญนะท่านกำนันตำบลหอขวัญชัย
สาธุ อ๋อ <coughs> อ้าวโยมจะได้ตักบาตร
กำนันตำบลหนองพงและก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชำนาญสุขงามนะผู้ใหญ่บ้านหนองโบหมู่สิบเอ็ดและก็ท่านผู้ใหญ่สุจินดีสวัสดิ์
ทุกคนที่มาก็จะใส่บาตรก่อน
ผู้ใหญ่บ้านหนองตะไคร้หมู่ที่สามนะซึ่งทุกๆปีนะก็ได้เรียนเชิญ
อันนี้ทั้งไตคือมีมีอย่างเนี่ย
ผู้นำบางครั้งบางไร่ก็ติดภารกิจนะหมดมาบาตมาสู่แล้ว
ทั้งไตสุดคือมีอย่างเนี่ยงานบุญกุศลบัตรการกุศล
เป็นยัง ถือว่า
แล้วเขาใส่บาตรเลย
บ้านพี่น้องในที่ชุมชนนะวัดบันไดพลวง
หมอลำทางไหน แม่นบ่
นะเราก็ได้เรียน
อ๋อรองรองใส่บาตรก่อน
อย่ามันตรงมือครับ
ผู้นำบ้าน
อ๋อ
วัดป่า
บางชุมชนเพิ่นก็
วัดป่าสิบเจ็ด กรกฎา
บ่สามารถจะมาได้เพิ่นก็ฝากแต่ซองฝากแต่ยังมาเพราะฉะนั้น
เออ ทุกคนที่มาก็ ทำบุญตักบาตรนะ
จะต้องได้เรียนเชิญท่าน
ร่วมทำบุญตักบาตร
กำนันแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น
อ่าสาธุครับ ญาติโยมก็จะเตรียมซองปัจจัย
ได้ ร่วมทำบุญตักบาตร
วันนี้ทำบุญทั้งหมดสามวัดนะครับสามวัด
เป็นประเพณี
ทำบุญสามวัด
ของที่ชุมชน ฮีตสิบสองคลองสิบสี่ เดือนหกบุญบั้งไฟเดือนบุญวิสาขะ
อ่ะ รูปแบบผู้ใหญ่สุจินนี่แหละครับผู้ใหญ่หมู่สาม
เดือนเจ็ดบุญสัมภาสำหรับเดือนหน้าเดือนแปดบุญเข้าพรรษาเพราะฉะนั้น
นะครับมาแล้วก็ทุกคนก็จะร่วมกันทำบุญตักบาตรใส่บาตรและพระสงฆ์
ในมื้อนี้ถือว่าเป็นเดือนเจ็ดช่วงที่ตกขาดแห้งเป็นเดือนเจ็ดคือเก่า
ช่วงนี้ยังไม่พร้อมนะครับก็ถือโอกาสได้ถ่าย ให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้เห็นกิจกรรมประเพณีบุญเดือนเจ็ดนะครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงของ ประเพณีบุญสัมภา นะบุญทำทำบุญตักบาตรหมู่บ้านบุญเลี้ยงตะปูนะบุญเลี้ยงตะปูนะเพื่อจะเป็นการบอกกล่าว
นะครับบุญเดือนเจ็ด เสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงผู้ใหญ่ วิเชียร
นะขอพรนะเพื่อนได้ปกปักรักษา
นะครับผู้ใหญ่
พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
หมู่สิบ บ้านหนองพรวง
ปู่ย่าตายายบ้านเฮา นะสิ่งใดที่บ่ดีก็ปัดเป่าให้มันออกไปนะเอาแต่สิ่งดีๆงามๆคำว่าบุญสัมภะนะคือชำระล้างนะสิ่งที่บ่ดีออกจากชุมชน นะสมัยตะกี้ตะกอนก็จะเป็นโรคนะเป็นโรคชนิดหนึ่งเป็นโรคห้านะทางพุทธศาสนาก็ได้จัดให้มีพิธีสวดปัดเป่า
อ่าก็ตามที่ผู้ใหญ่นะครับได้อธิบายนั่นแหละครับ
นะเพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีนะออกจากชุมชนนะเกิด วันนี้นะก็ถือว่าบ้านเฮานะก็ได้ร่วมทำบุญนะทำบุญตักบาตรนะประเพณีบุญสัมภา
อ่าเขามาอยู่มุมคางไง เขาอยู่มุมคางโอ้เขาอยู่มุมคาง
บุญเลี้ยงตะปู นะเพราะฉะนั้นก็
รองนายกพระอยู่มุมคางไงนี่
ในเช้าของวันนี้นะทางพ่อแม่พี่น้องนะก็ได้รับความเมตตานะจากเจ้าที่การสุรัตน์
อาศัยถังเป็นที่พึ่งไงนี่ ครับ เสียงดังนิดหนึ่งครับ
สุชีโว และก็ทางพระอาจารย์เลอศักดิ์วราสโพนะเพื่อได้ความเมตตานะมาประกอบพิธีในเช้าของวันนี้นะเพราะฉะนั้นก็
อ้าวสาธุ
กับผมในนามของ
เตรียมตัวกราบพระไหว้พระทุกคนจ้า
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ เทสนังยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ หุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังตรีเม
เอาไปใส่นะ
เอาไปว่างสามแยกกับกองทรายค่ะ
อ๋อกองทรายกองทรายเดี๋ยวเห็ดอยู่ตาม
ค่ะ ตามมุมเลย
ตามมุมสี่หมู่บ้านนี่นะอ้อมล้อมสี่หมู่บ้านนี่นะ
ค่ะ เอาไปว่าง
มันก็ไปร่วมอยู่นั่นเหมือนตินบ่
บ่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะไปตามหามึงอยู่ตรงกองทรายเด้อเอาไปไปไป
ค่ะ
อ้าวสาธุนี่บุญชำหะ
ค่ะทำหาค่ะ
หมู่ใดนี่หมู่ใดนี่
หมู่สิบค่ะ
หนองพวงเนาะหมู่สิบครับ
ค่ะหมู่สิบหนองพวงค่ะ
กองทรายนะครับจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับตามหมู่บ้าน ตักบาตรเสร็จโยมก็จะเดินถือกรวย นะครับเพื่อมาวางตามจุดตามมุม นะครับ อันนี้ก็หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยโยมก็จะเอา กรวยหรือกระทง มาวางตามแยก ตามถนนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นประเพณีบุญชำหะนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นประมาณ กลางแยกเลยนะครับการก่อเจดีย์ทรายก็จะก่อตามแยกแล้วก็ ปักธงฉะนั้น แต่ละหมู่บ้านก็จะมีทั้งหมดกองทรายห้าจุด นะครับทั้งหมดห้าจุดก็คือตามมุมรอบหมู่บ้าน และก็ตรงที่เรา ทำบุญตักบาตรหรือศาลากลางบ้านก็จะทำเป็นเจดีย์ทรายแล้วก็รวม จะมีด้ายโยงตลอดรอบเลยนะครับจะโยงได้รอบเข้าหมู่บ้าน เข้าบ้านแต่ละหลังนะครับ ฉะนั้นก็ทุกหลังจะต้องโยงได้นะครับเพื่อ ความเป็นสิริมงคลในครอบครัว นะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเดือนเจ็ดครับ